บ่มีผู้ใดในโลกนี้ที่บ่เคยถูกป้อยถูกด่า บ่มีไผดอกที่สิบ่เคยถูกติ ถูกเว้าพื้นเว้าขวัญนินทา คันแม่นเฮายอมรับโลกธรรมข้อนี้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา คันแม่นเฮาเข้าใจว่าโลกมันก็เป็นของมันจั่งซี้ล่ะ เฮาก็สิบ่จมดิ่งไปในกระแสแห่งความบ่ถูกใจ บ่ได้ดังใจ บ่จมปักไปกับความอุกอั่งในคำเว้าคน ในความคิดคน แต่ซุมที่เขาจมดิ่งเข้าลงไปในกระแสจั่งซั้นแล้ว มันเป็นเรื่องยากคักที่สิบืนขึ้นมาหันใจ รักษาเจ้าของให้รอดไปได้ จั่งซั้นแล้ว หั้นละพากันฟ้าวฝึกสติให้ฮู้เท่าทันใจที่มันกำลังบ่ได้ดังใจ บ่ถูกใจ อีกเทิงหัดทวนใจให้มันเท่าทัน รวมถึงความถูกใจไปนำ การที่ฝึกฮู้เท่าทันทั้งสองฟากซุเทื่อ ดูๆ บ่อยๆ เนืองๆ จั่งซี้ ชีวิตก็เป็นผู้ที่นับว่ากำลังก้าวย่างเข้าสู่ความเป็นยอดคนซะแล้ว นี่ก็เป็นธรรมะอันลึกซึ้งอีกคำสอนหนึ่งเนาะค่ะ ของพระอาจารย์ธรรมกะแห่งวัดป่าบุญญพลัง